สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะ น้องหมวยพาพี่ใหญ่เรานะคะ มารีวิวจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้อยู่กับรถ Ford Ranger Raptor 2.0 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะนะคะ แล้วก็เป็นโฉมปี 2025 เลยนะคะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชมกันว่าในรุ่น Raptor Diesel 2.0 นะคะโฉมปี 25 มีอะไรปรับไปบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ราคาค่าตัวของน้องเขาเนี่ยของพี่เขาเนี่ยอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ สีพิเศษจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะนะคะ แต่ตอนนี้นะคะฟอร์ดใจดีจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือราคาตัวรถเพียงแค่ 1,699,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นคุณลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าถ้าท่านใดต้องการเป็นแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็สามารถเลือกรับเป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ดาวน์ 25%ขึ้นไปรับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 0%ผ่อนนานถึง 48 งวดนะคะอ่ะมาชมกันค่ะสำหรับ Raptor Diesel 2.0 นะคะ ตัวนี้ก็เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเนาะสำหรับด้านหน้านะคะ ยังคงมากับตัวกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวหนังสือใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวด้านหน้าตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวของไฟนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Daylight Time เป็นรูปแบบ C-Cam LED นะคะ แล้วก็เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้ค่ะ เป็นไฟ Matrix LED นะคะ ช่วยปรับมุมลำแสงนะคะ อัตโนมัติป้องกันการแยงตาจากฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟสูงนะคะ อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เป็น Auto High Beam ค่ะนะคะ ปรับลำแสงอัตโนมัติในเวลาที่แบบว่ากลางคืนนะคะ ตัวนี้เขาจะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟดวงเล็กๆค่ะ จะหมุนเปิดนะคะ เวลาลูกค้าหมุนพวงมาลัยค่ะ ไปด้านซ้ายไฟดวงนี้นะคะเขาก็จะเปิดออกด้านซ้าย ถ้าหมุนพวงมาลัยไปด้านขวา ไฟด้านขวาก็จะเปิดออกนะคะ เป็นการเพิ่มความสว่างให้กับทางมุมอับนั่นเองนะคะ ก็ในเรื่องของแค่ชุดไฟตัว Raptor นี่ก็มาที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ มาต่อกันที่ด้านล่างค่ะ ก็ยังคงความเท่ไว้นะคะ จะเป็นทรง Raptor นะคะ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวถังเนี่ยจะมีการขยายใหญ่ขึ้นนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างกว่ารุ่นอื่นๆ เป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดกันชนด้านล่างนะคะ ตรงชายกันชนเนี่ยเขาจะตัดสีเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ครอบในส่วนของหูลากจูงนั่นเองค่ะนะคะ เดิมๆเนี่ย Raptor Diesel นะคะเขาจะมีตัวกันชนตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ 6 จุด ตอนนี้เขาลดเหลือแค่ 4 จุดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของเตือนกันชนด้านหน้า ตรวจจับคนเดินข้ามถนน การช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ สิ่งที่ตัดไปก็คือระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็เลยจะเหลือเซ็นเซอร์ด้านหน้าเพียงแค่ 4 จุดเท่านั้นนะคะ ซึ่งในระบบช่วยถอยอัตโนมัติเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้งานอยู่แล้วเนาะเราก็เลยตัดในส่วนของความไม่จำเป็นออกไปนะคะ แล้วตัวฝาถังฝากระโปรงนะคะ ก็มีการติดสกู๊ปให้นะคะ เป็นสกู๊ปทรง Raptor อันนี้ติดมาให้อยู่แล้วจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็ยังมีตัวครีบเทอร์โบนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Raptor เลยนะคะ ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะ ขนาดใหญ่ทรง Raptor อันนี้ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะนะคะ ที่สุดของยางออฟโรดนะคะ หลาย ๆ ท่านต้องรู้จักกันดีนะคะ จะเป็นยาง BF Goodrich นะคะ A All Terrain นั่นเองนะคะ เป็น AT All Terrain เนาะ K02 นะคะ กับตัวล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 นิ้วนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมาก ๆ ด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะคะ แล้วก็เป็นช่วงล่างของด้านหน้าจะเป็นปีกนกขนาดใหญ่นะคะ ช่วยปรับมุมองศาการเลี้ยวของคุณลูกค้าได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ อ่ะมากันต่อค่ะสำหรับด้านข้างนะคะใน Raptor 2025 สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือนี่เลยนะคะ บันไดข้างนะคะ จากเดิมเนี่ยเขาจะเป็นโลหะนะคะฉลุนะคะ แล้วก็มีปักคำว่า Raptor ตรงนี้เนาะแต่ตอนนี้เขาหายไปนะคะ ก็จะเป็นแผ่นอะไรอะ มันก็คงทนคนแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยนะคะแต่แค่ว่าไม่ใช่แบบเดิมแล้วนะคะอันนี้ก็มีการดีไซน์แบบใหม่นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัว Raptor มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนของฝาถังน้ำมันยังเป็นแบบเดิมนะคะ มีการเติม AdBlue เข้าไปค่ะ ในตัวรุ่นของ Raptor Diesel 2.0 นะคะ เพื่อที่จะได้รับมาตรฐาน Euro 5 นะคะ ที่ทางรัฐบาลกำหนดให้นะคะ อ่ะถัดมาค่ะ สติกเกอร์ยังคงอยู่นะคะ สติกเกอร์ Raptor แปะหล่อเท่ๆ แบบนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ มากันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในรุ่นของ Raptor นะคะ ไฟท้ายต้องจัดเต็มค่ะ เป็นรูปแบบ LED แบบ full time เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดนะคะ เป็นรูปแบบ LED รมดำมาให้แบบนี้มีไฟสปอร์ตแจ้งเตือนเวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างตัวรถด้วยนะคะ ฝาท้ายยังเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงเหมือนเดิมค่ะนี่ นะคะ ปุ๊บเวลาล็อกรถตัวฝาท้ายตัวนี้ก็จะล็อกไปกับตัวรถด้วยนะคะ กล้องมองรอบคันกล้องถอยนะคะ ก็มีให้เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศาสำหรับกล้องถอยนะคะ จะติดอยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวอักษร อะคริลิก Raptor นะคะบ่งบอกชื่อรุ่นแล้วก็ความเท่กับตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของชุดกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็ตัดกับสีตัวรถได้อย่างหล่อลงตัวมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีมาพร้อมกับห่วงลากจูง 2 ห่วงเหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ปรับใหม่นะคะ ในตัว Raptor Diesel 2.0 โฉมปี 15 เซ็นเซอร์ด้านหลังจากปกติมี 6 จุดตอนนี้ก็เหลือ 4 จุดเหมือนเดิมนะคะ ก็ตัดในส่วนของตัวถอยจอดไปเนาะก็เลยเหลือแค่ 4 จุดนะคะ ก็ยังช่วยเตือนกันชนขณะถอยจอดนะคะ หรือว่าออกจากช่องจอดยังเตือนใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะอ่ะมาดูกันที่ช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับตัว Raptor Diesel 2.0 นะคะ ปี 2025 ช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างโช้คฟล็อกนะคะ Internal Bypass 2.5 นะคะ ตัวนี้ก็ ที่สุดของโช้คออฟโรดเลยนะคะ โช้คแดงๆแบบนี้เดี๋ยวให้กล้องสอดหาโช้คเจอยังเอ่ยเป็นโช้คสีแดงๆแบบนี้นะคะ โช้คฟ็อกที่สุดของโช้คเลยนะคะ ตัวนี้ก็ ออฟโรดได้นุ่มนวลมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น diff lock เฟืองท้ายด้วยนะคะสำหรับตัว Raptor Diesel 2.0 นะคะ เวลาไปออฟโรดติดหลุมติดหล่มแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการล็อก diff lock เฟืองท้ายทำให้หลุดออกจากหลุมตรงนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูกันด้านในกันบ้างค่ะ สำหรับภายในนะคะก็ตกแต่งดีไซน์นะคะ เป็นโทนดำตัดด้วยแดงส้มนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Raptor เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงระหว่างตรงแอร์นะคะ หรือว่าเป็นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็ ตัดด้วยแดงนะคะ ตรงพวงมาลัยก็จะมีอักษร Raptor แบบนี้ด้วยนะคะนี่นะคะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยที่ได้มานะคะ ตัวนี้จะเป็น พวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping LIM นะคะ อยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยเลยตัวนี้ Setting ใช้งานง่ายๆจากด้านซ้ายพวงมาลัยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยนะคะ หรือว่าสั่งการด้วยเสียงจากด้านซ้ายได้เลยนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงได้จากตรงนี้เลย ด้านขวาพวงมาลัยนะคะ จะมาพร้อมกับปุ่มนะคะ Setting ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ แล้วก็ Raptor นะคะ เขามาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ที่เป็นแบบเต็มจอแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว Sync 4A นะคะ ตัวนี้ก็จะได้หน้าจอโซนกลางนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ ตัวนี้ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้หรือว่าพวกกล้องมองรอบคัน 360 องศานะคะ เขาจะมาแสดงผลบนหน้าจอ นี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอ Sync 4A เนาะแล้วก็มาดูตรงที่หัวเกียร์กันบ้างค่ะ ตัวนี้จะได้หัวเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นี่นะคะ จะได้หัวเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter เหมือนเดิมนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า หัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ ช่วยปรับระดับคืบนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ สนุกทุกการขับขี่ของคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ paddle shift นะคะ ลืมบอกไปเนาะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าเกียร์นะคะ เปลี่ยนได้จากด้านหลังพวงมาลัยบวกลบได้จากด้านหลังพวงมาลัยเลยนะคะอ่ะ สำหรับตัว Raptor นะคะ สิ่งที่ต่างจากรุ่นอื่นๆเลยค่ะ จะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ 4 โหมด โหมดการเขาเรียกว่าอะไรนะ ขับ 4 นะคะ ขับ 4 ล้อแบบ 4 low 4 high นะคะ แล้วก็มีตัว 4A ด้วยนะคะ จะเป็นการขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่มีจะมีแค่ 4 low 4 high แล้วก็ 2H เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ Raptor ก็คือจัดเต็มเลยนะคะ ให้ลูกค้าขับขี่แบบ ขับ 4 แบบอิสระเลยนะคะ ปลดล็อกทุกสิ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาใช้งานกดลงไปนะคะ เวลาจะใช้งานเบรกมือให้ดึงขึ้น เวลาเลิกใช้ให้กดลงนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ auto brake hold นะคะ เมื่อลูกค้านะคะเหยียบเบรกจนรถจอดหยุดนิ่งนะคะ ตัวนี้มี auto brake hold ลูกค้าสามารถปล่อยเบรกได้เลยนะคะรถก็จะจอดหยุดนิ่งนะคะ เวลาลูกค้าไฟแดงไฟเขียวปุ๊บลูกค้าจะออกตัวก็เพียงแค่เหยียบคันเร่งเท่านั้นเองนะคะรถก็จะออกตัวได้แบบ ง่ายดายนะคะ ไม่ต้องแบบเข้ากงเข้าเกียร์ให้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ในรุ่นของ Raptor นะคะ สามารถใช้งานได้จากการหมุนตรงนี้เลยค่ะ นะคะนี่ดูที่หน้าจอนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 โหมดนะคะ ในรุ่นของตัวRaptor Diesel 2.0 นะคะนี่ค่ะ โหมดปกตินะคะ ถนนลื่นโคลนร่องนะคะทรายค่ะบาฮานะคะ แล้วก็ไต่หินนะคะ อ่ะนี่ค่ะ เลื่อนได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มี การโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ การใช้งานเป็นการหมุนตรงนี้เนาะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ iStart Stop นะคะ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูกันที่เบาะกันบ้างนะคะ เบาะนะคะจะดีไซน์นะคะ เหมือนกับรถแข่งเลยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มีการโอบกระชับนะคะทำให้ตัวเรานั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ จะตัดสีดำตัดแดงส้มนะคะ แล้วก็มีคำว่า Raptor แบบนี้ด้วยนะคะ เป็นการแบบเอกลักษณ์นะคะ ในเฉพาะรุ่นแล้วก็ตัวเบาะนะคะ ปรับได้ถึง 10 ทิศทางเลยนะคะ จะเป็นปรับแบบไฟฟ้านะคะ มีขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะคะ ปรับเอนเบาะขึ้นลงนะคะ แล้วก็ตัวกระชับในเรื่องของแผ่นหลังด้วย เวลาลูกค้าขับนานๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยผ่อนคลายได้เยอะเลยนะคะ ในตัวของการปรับแผ่นหลังเนาะแล้วก็scuff plate ค่ะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ scuff plate มีเป็นคู่หน้านะคะสำหรับแถว 2 ไม่มีนะคะ อ่ะมาดูแถว 2 กันบ้างค่ะ ใน Raptor Diesel 2.0 นะคะ ข้างหลังก็ให้มากว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ มีแอร์หลังติดตั้งมาให้ มีปลั๊กเสียบไฟบ้านนะคะ 3 ตานะคะ แล้วก็มี สายชาร์จ Type C แล้ว USB ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานอำนวยความสะดวกทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคะ แถว 2 ก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีเชือกดึงออกมานะคะอันนี้เป็นรถส่งมอบเนาะก็เลยไม่ได้แกะถุงออกนะคะ ดึงออกมาจะมีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ ซ่อนอยู่ข้างในใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็มีคาร์ซีทด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถ ไว้คาร์ซีทได้ถึง 2ตำแหน่งเลยนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งข้างขวานะคะ2ตำแหน่ง ประมาณนี้ค่ะนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับตัว Raptor Diesel 2.0 นะคะ ที่คุณลูกค้าชมมา ทั้งคันทั้งตัวโฉมปี 2025 นี้นะคะ ถูกใจคุณลูกค้าอยู่หรือเปล่าคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในรุ่นของตัว Raptor Diesel 2.0 นะคะโฉมปี 15 นี้สามารถสั่งจองกับน้องหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ 0944968939 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ QR Code ด้านหน้านี้ค่ะ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่ามาจับจองรถเป็นเจ้าของกับน้องหมวยได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามน้องหมวยไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากน้องหมวยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย